เคยได้ยินมานานแล้วแหละว่าเขาช่องลมเนี่ยคือสวิตเซอร์แลนด์แห่งนครนายก เราก็ว่ามันไม่เกินจริงเลยนะ วันนี้เราจะพาไปสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ทุ่งหญ้า ลำธารและก็สายลม พร้อมพาไปเริ่มต้นด้วยการเดินทางน่ารักน่ารักกับรถตู้ลุงหมอนที่มีทั้งรับและส่งถึงที่แอบบอกเลยว่าคุณลุงเนี่ยใจดีสุดๆเลยแหละ มาค่ะทริปนี้เราจะไปนั่งเรือลุยทุ่งเดินเขาและก็สูดอากาศดีๆให้เต็มปอดไปด้วยกันกับ One Day Trip นั่งรถตู้สู่เขาช่องลม สวิตเซอร์แลนด์แห่งนครนายก
คืออะไรก่อนบันไดทุกคนเห็นปะเหมือนกระแพงไททันเลยอะ ขอเติมยาดมก่อนนะ นี่แหละที่คนบอกว่าอะไรเก็บตังค์ไว้เที่ยวตอนแก่แล้วดูสภาพสิเนี่ย อุมาก
เก้านาฬิกาครับห้าสิบนาที ให้ติดต่อรถช่องสามสิบสามครับ
ดู แบบอะไรธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่ผลไม้ช่วงนี้ก็กระท้อนหมูเงาะของชาวสวนอย่างนั้น ในอุทยานวังตะไคร้อะ โชคดีเที่ยวสนุก
อุ้ย วันเรากินตรงนี้ใช่ไหมอุ้ย วิวสวยมาก
เข้าเลยค่ะ
วิวสวยมากอุ้ยทุกคนตอนนี้คือวิวสวยมากอันนี้คือวิวหลังร้านก๋วยเตี๋ยว เนี่ยทุกคนคือสวยมากดูดิ โอ้โห
ใช้ไปเถอะสามชาติก็ไม่หมด
สวยมาก คือสวยมากเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปสั่ง ก๋วยเตี๋ยวกันนะทุกคนคือเห็นวิวตรงนี้แล้วแบบรู้สึกว่า ปลื้มมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารก่อนเนาะอ่าก๋วยเตี๋ยวมีอะไรบ้างนะคะ
มีหมูน้ำใสหมูต้มยำค่ะลูกค้า
โหทุกคน คือตอนเนี้ย คือไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะคือมันสวยมากมันแบบมันมันต่างจากข้างล่างที่เราขึ้นมาเมื่อกี้มากเลยนะที่แบบว่าเรานั่งรถตู้ขึ้นมามันก็จะเป็น feel แบบป่าธรรมชาติแต่พอเรามานั่งอยู่ตรงเนี้ยเออร้านก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน แล้วคือแบบมันสวยมากแล้วตรงนั้นน่ะมีน้ำตกเล็กๆที่แบบไหลผ่านลงมาเลยนะแล้วคือแบบเป็นไหลแบบลงมาอย่างเงี้ยคือมันมันดูสวยมากอ่ะแล้วทุกอย่างก็คือแบบมองไปตรงเนี้ยคือเขียวหมดเลยอ่ะนี่ขนาดแค่เรายังไม่ได้ลงไปข้างล่างนะทุกคนแค่แบบวิวตรงเนี้ยวิวข้างหน้าเราแค่แบบร้านก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ยคือแบบ ว้าว สวยมากฉันอึ้งแค่แบบว่าจุดเริ่มต้นนะทุกคนเรายังไม่ได้แบบผจญภัยจริงๆเลยด้วยซ้ำเนาะเรายังไม่ได้ไปลงชื่อเพื่อที่จะแบบว่าจองเรือจอยทริปเลยนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราจะมากินมื้อเที่ยงกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมี่น้ำใส ของเรานะคะที่เขาใส่กุ้งมาด้วยเนาะใส่กุ้งแล้วก็เป็นหมูสับลูกชิ้นหมูนะสีสันแบบเหมือนสมัยเด็กเลยอะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสสมัยเด็กคือแบบ feel นี้เลยที่แบบว่าที่อยู่บ้านเกิดอะเนาะ อืม หอมกระเทียมเจียวมากคือเราเดินทางมาแต่เมื่อเช้าอะคือมันเหนื่อยมากทุกคนแต่จริงๆถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็ ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นหรอกแต่มันหิวไงมันใช้เวลานานเนื่องจากว่ารถมัน late นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเจอเหตุเรื่องโน่นนั่นนี่ทำให้แบบรถมันช้ากว่าปกติเนาะจริงๆอ่ะรถลุงหมอนอ่ะจะมาส่งเราประมาณถึงเขื่อนขุนด่านเนี่ยก็จะนับประมาณแบบ ประมาณสิบเอ็ดโมงไม่เกินเที่ยงอะไรเงี้ยแต่มาถึงที่นี่คือเที่ยงกว่าเลยทุกคนเที่ยงกว่าเที่ยงกว่าเลยอ่ะก็กลายเป็นว่ามันก็ทำให้เวลามัน late ไปกว่าเดิมเนาะแต่ก็อย่างที่บอกแหละเราไม่สามารถที่จะ control เวลาได้หรอก ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นในระหว่างการเดินทางนะทุกคนก็ใครที่กำลังจะมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ plan ไว้ให้ดีๆหน่อยเนาะเพราะว่า เวลามัน มันไม่รอเราอยู่แล้วเอา อ๋อทำไมกล้องมืดจังเลยโอเคสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลไปที่เรียบร้อยแล้วนะ และตอนนี้เรากำลังจะรอเรือนะฮะเมื่อกี้น้องสองคนที่มาด้วยกันเขาบอกว่าเรือเบอร์อะไรนะเบอร์สิบสามหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละน้องเขาไปจองตั๋วเรือให้เราด้วยคือตอนนี้เรากำลังจะเดินไปลงเรือไหนเรือเราอะลำไหน แล้วทำไมเราถึงจะรู้ว่าคันไหนที่สิบสาม อุ๊ย โอเคอันนี้เราก็จะมาถึงตรงทางขึ้นบันไดแล้วเนาะนี่อันนี้จะเป็นทางขึ้นบันไดของเรา แล้วก็นี่ก็จะเป็นป้ายที่เขียนว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วก็ เป็นประวัตินะตั้งอยู่หมู่สองบ้านท่าด่านตำบลหินตั้งอำเภอ เมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะทุกคนเราคงอ่านให้ทุกคนไม่หมดนะ เพราะ อันนี้เราจะลงนี้จริงๆถูกไหมแล้วเราก็ขึ้นอันนี้ ใช่โอเคทุกคน เห็นทางลงแล้วเนาะแล้วก็ไม่น่าจะต้องพูดถึงทางขึ้นนะเพราะว่าเราใช้ทางเดียวกัน คือ อีหยังก่อนอันนี้ใช่ไหมเรือเรา คิดว่าน่าจะใช่มันปะเขามีอันนี้ให้ด้วยนะ หลังคาแดงสำหรับ พักร่มตอนนี้น้ำมันก็ยังไม่เยอะนะ เนี่ย คือแบบเห็นไหม นี่หน้าฝนแล้วนะแต่ว่าน้ำก็ยังแบบ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคนตอนนี้คือบันไดมันสูงมากและดิฉันเดินแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ ดิฉันเดินแบบนี้นะคะ ก็เดินตรงนี้แล้วมันแบบเนี้ยเห็นปะ มันต้องมาคอยลงทีละขั้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออสู้ฉันเดินตรงนี้ดีกว่าแต่ถ้าสไลด์ก็คือ นู่นค่ะ เราค่อยๆเดินถ้าเดินตรงนี้รู้สึกเหมือนจะเหนื่อยน้อยกว่า แต่ถ้าล้มก็คือ สไลด์ลงไปเลยค่ะเรือเราใช่ไหมนะน่ะ สีแดงๆหลังคาแดงๆ จะถูกจะแพงแดงไปก่อนค่ะเห็นไหม มันจะมีแบบว่า จุดพักแบบว่ากางเต็นท์ให้เราแบบนี้เรื่อยๆเนาะแล้วก็อันนู้นก็จะเป็นสีสีแดงมั้งข้างบนตัวเป็นเป็นสีแดง ตัวนี้เป็นสีดำแค่ลงยังรู้สึก เหนื่อยขนาดนี้ แล้วขึ้นจากขนาดไหนเห็นไหมทุกคนอันนั้นก็จะเป็น เรือของคนอื่นเขา น่าจะกลับมาแล้วเนาะ แต่เรือเราคือน่าจะลำใหญ่ลำนี้แหละ อุ้ยแต่ของเรามันลำใหญ่มากเลยเนาะ หวังว่าเราจะได้วิวสวยๆเนาะเออขนาดลงยังเหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะ อ๋อ ทุกคนนะเราถึงภาคพื้นดินละ แล้วต่อไปก็น่าจะเป็น หนามเนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่เขาบอกเห็นไหม ที่เขาบอกมันจะมีเจ็ดสิบหกเก้าหกแปดขึ้นหนึ่งเมตรหรอ ใช่ไหมทุกคน เออ โอเคทุกคนเขาไล่ขึ้นเรือแล้ว มัวแต่ถ่ายนั้นถ่ายนี้อยู่ โอ้ อ๋อใส่เสื้อชูชีพด้วย อ่าทุกคน เขาบอกว่าให้เราใส่เสื้อชูชีพเด้อ เสื้อชูชีพค่ะทุกคน อย่างนี้เหรออ๋อโอเค โอเคทุกคน เขาใส่เสื้อชูชีพแล้ว แล้วหมวกเราอยู่ไหนอ่ะอ่ะ ว้าว แกดูนั่นสิ โอ้ my god สวยมาก ไปค่ะทุกคน อ่ะ อ๋อ โห สวยมาก ทุกคน อันนี้คือเขาพาเรามาตรงเขาช่องลมเป็นที่แรกเลยนะ โอ้ my god โอ้ ดูนี่ เห็นไหม Oh my god ทุกคนสวยมากคือแบบมันเขียวไปหมดทุกที่เลยอ่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวฉันอยากให้ดูว่าตอนที่เราจะเดินผ่านไปเราจะผ่านหินหินยักษ์สองก้อนเนาะเนี่ยเห็นปะ เราต้องเดินผ่านหินยักษ์สองก้อนนี้ และเราก็จะเจอกับ ว้ายแรงมากทุกคน มันสวยมาก Oh my god ทุกคนดูนี่ แกมันสวยมากจนฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย ดูตรงน้ำตกตรงนั้นอะ สวยมากแบบ เหมือนอยู่แบบ เหมือนไม่ใช่ประเทศไทยอะเหมือนแบบ เหมือนหลุดออกมาอีกอีกโลกหนึ่งเลยอะ แกฉันอยากจะกรีด พูดคำว่าสวยได้เปลืองมาก มันสวยจริงจังมากอ่ะ มาค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนเดินไปอีกสักนิดนึงเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ ตอนที่เราแบบเราล้อคนอื่นเขาอยู่อะมันก็จะแบบบินโดรนแล้วเราเห็นมุมหนึ่งที่แบบว่าสวยมากมันเป็นแบบ คือดีอ่ะมันควรจะแบบว่าไปตั้งกล้องถ่ายตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ มันดีมากแกแต่หวังว่าคงไม่เจอบุ้งเนาะ เออแต่ป่ามันสูงแล้วนะ ที่เรามาเนี่ยมันคือเรามาต้นเดือนกรกฎานะทุกคน ก็คือมันก็จะได้ feel นี้เลยขึ้นมาทุกคนดูน้ำสิ น้ำก็แบบว่า น้ำใสอ่ะมันไม่ได้ขุ่นนะทุกคนน้ำมันเป็นแบบสีใสเลยแล้วก็เมื่อเช้าเห็นเขาบอกว่าฝนมันเพิ่งตกไปด้วยเนาะเออนั่นแหละ แล้วก็แบบดีมากเพราะว่าเรามาเนี่ยคือแบบลุ้นมากเลยว่าจะเจอฝนไหมปรากฏว่าทุกคนมันไม่เจอนะ เห็นปะ คือแบบคือไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือมันสวยทุกมุมจริงๆอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาช็อตสวยๆถ่ายดีกว่า เก๋ มาแล้ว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  มาแล้วค่ะ ขอโทษที่ทำให้รอ เพลินเลย
สวยไหม
สวยมาก สวยมากไม่อยากออกเลยอ่ะ
เหมือนสวิตเซอร์แลนด์
เหมือนมาก โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงเอ่อที่เขาเรียกกันว่าต้นน้ำเนาะใช่ไหม นั่นแหละก็น่าจะใช่ โอ้นี่ไงต้นไม้ ต้นไม้แบบเก๋ๆนะทุกคน ใครเดินก็ระวังด้วยเนาะทุกคน โอ้แต่ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะแต่ว่าน้ำมันเชี่ยว น้ำแรงอ่ะตรงเนี้ย ใครมาก็หารองเท้าดีๆมาด้วยก็ได้นะทุกคนเพราะว่า มันเป็นแบบดินสไลด์มันเยอะอะ แล้วพื้นผิวที่เราต้องเดินมันก็มีแต่ หินผสมดินอะไรอย่างเงี้ย แกแล้วรองเท้าใครอ่ะ ตอนแล้วอันนี้เหมือนแบบว่าอเมซอนมากอเมซอน and Amazing ว้ายตรงนี้ก็สวยมากแก มันสวยอะแต่มันดูอันตรายอะทุกคน เห็นไหม เนี่ยที่แบบ น้ำมันเชี่ยวเลยแหละ โอ้แล้วตรงนั้นน่ะเคยเห็นปะ ตรงมุมนั้นน่ะ หมุนติ้วๆเลยค่ะ ดูสิ ทุกคนดูนี้ คือแบบอะไรก่อน สวยมาก เห็นปะ Oh my gosh ตอนนี้เราก็ได้ดู วิวและบรรยากาศ เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ อ่า ต้นน้ำเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วคืออยากจะบอกว่าตรงเนี้ย ถ้าคนที่แบบว่าชอบแบบ feel แบบถ่ายรูปแบบต้นหญ้าดอกหญ้าอะไรอย่างเงี้ย คือตรงเนี้ยมันเหมาะเหมาะกว่าตรงเขาช่องลมเยอะเลยนะทุกคน แต่ว่าน้ำตรงเนี้ยจะไม่ค่อยสวยเท่าตรงเขาช่องลมนะ ถ้าบอกตรงๆนะก็คือ เนี่ย มันจะแบบว่า น้ำมันจะเชี่ยวมาก แล้วก็แบบว่าสีมันจะไม่ค่อยใสนะ ไม่ใช่ไม่ค่อยใส คือไม่ใสเลยก็คือสีน้ำขุ่นเลยอ่ะทุกคน แล้วน้ำมันก็เชี่ยวแรงด้วยนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามทางที่เราเดินเนี่ย เราก็จะพบแบบว่าเอ่อดินสไลด์อยู่ตลอดเวลาเนาะ ใครที่มาก็ระวังหน่อยอย่าไปแบบเดินแบบ จุด เขาเรียกว่าอะไรอะจุดแบบ อันตรายอันตรายอะเนาะเออนั่นแหละทุกคนก็เอาเป็นว่าใครมาก็ถือว่าคุ้ม กับค่าเรือแค่คนละสองร้อยกว่าบาทคนละสองร้อยเนี่ย แล้วก็ค่ารถตู้อีกคนละสองร้อย ก็ถือว่าคุ้มแล้วทุกคน เนอะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ใกล้กรุงเทพเนาะแล้วก็ เรามาเนี่ยมันก็ใช้เวลาไม่นานเนาะแค่ประมาณแค่ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเราก็ได้มาเจอวิวแบบนี้แล้วอะทุกคนเห็นปะ คือทริปเนี้ยมันไม่มีอะไรมากเนาะเราก็แค่แบบอยากมา ให้เห็นว่า เขาช่องลมหรือเขื่อนขุนด่านปราการชลหน้าฝนเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยว่า มันมีครบทุกอย่างจริงๆ สำหรับเราถือว่าคุ้มนะ ที่แบบว่าเดินทางก็ไม่ไกล มาก็แป๊บเดียวค่าเรือค่ารถก็ไม่ได้แพงอะไร คนโอเค คิดว่าเราน่าจะ ได้เวลากลับเรือแล้วเพราะว่าเพื่อนๆเขาก็เริ่มขึ้นเรือกันแล้วนะครับ ว้าย คืออะไรก่อนบันไดบันไดคืออะไรก่อนคะ ทุกคนเห็นปะ นี่คือบันไดแห่งการทรมานเหมือนกระแพงไททันเลยอ่ะเขาน่าจะทำแบบว่า ลิฟต์เคเบิลเหมือนของ ดอยสุเทพอ่ะใช่ไหม
แต่ว่าเลื่อนขึ้นอ่ะ
ใช่เอาจริงดิ ทุกคนดูนี่ เราจะต้องขึ้นมันจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอข้างบนเนาะ โอ้ แก มันเหลืออีกเยอะเลยอ่ะเห็นปะ ฉันเพิ่งขึ้นมาแค่เนี้ย นี่ นี่คือที่ที่ฉันเพิ่งขึ้นมา ชีวิตแบบใด ไป ยังไงก็ต้องขึ้นปะวะ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ได้กลับบ้าน ขออย่างเดียวคือตอนนี้ขออย่าตะคริวกินก็พอ ทุกคน ทุกคนคือ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้ ยังไม่ถึงตรงร่มดำเลยอ่ะ มันมีสองร่มใช่ไหมร่มแดงกับร่มดำ ตอนเนี้ย ขึ้นมาขนาดนี้แล้วยังไม่ถึงร่มดำ ไปอีกใจเดียวไปไปพักที่ร่มดำอย่าเร่งอย่าเร่งเดี๋ยวตะคริวกิน วันถึงร่มดำแล้ว เพิ่งถึงครึ่งทางเองอ่ะ เหลืออีกครึ่งนึง ขอเติมยาดมก่อนนะ ไม่ไหว นี่นะน่าจะถึงครึ่งหนึ่งเองมั้งเนี่ย
ครึ่งทาง
ใช่ยังไงสาวๆไม่ไหวแล้วจ้านี่แหละที่คนบอกว่าอะไรเก็บตังค์ไว้เที่ยวตอนแก่แล้วดูสภาพสิเนี่ย
นี่ขนาดยังไม่แก่
นี่ขนาดยังไม่แก่ทุกคน ว้าย เฮ้ยตายแล้ว นี่คือบทเรียน กับการที่เราได้ภาพสวยๆเราจะล้างท้ายแล้วไปกันต่อ ถึงแล้ว เราถึงเต็นท์แดงแล้วทุกคน อีกสิบขั้น หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฮะ มันมีหรอ อุมาก โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ เหมือนโอเคขึ้นนะ นิดหนึ่ง แต่ตอนนี้ เราต้องไปรื้อฟื้นความจำเราก่อนว่าเราลืมถุงเสื้อผ้าไว้ตรงไหนนะ ถ้าหาถุงเสื้อผ้าไม่เจอเนี่ยเท่ากับ กูโดนบ่นยับค่ะ เนาะไม่แน่ใจว่าเรา ลืมไว้ตรงที่เราบินโดรนจุดแรกหรือเปล่านะ ถ้าเดินไปมาถ้าเจอก็คงจะเจอจะภาวนาให้เจอ นะทุกคน ใช่ทุกคนในที่สุดปาฏิหาริย์ก็มีจริง ถุงผ้าเรายังอยู่ ที่เดิมค่ะ เหลือจะเชื่อ คนไทยไว้ใจได้ทุกคน นี่ค่ะ ยังอยู่ โอเคทุกคน ถุงผ้าเรายังอยู่เสื้อเรายังอยู่ครบ กูจะบ้าไปหาน้ำกินก่อน ร้อนมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้น้ำโคคาโคล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเหนื่อยมากเหนื่อยมากแบบ ไอ้ตรงที่เราไปเที่ยวน้ำตกเขาช่องลมใช่ไหมแล้วก็ต้นน้ำอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เหนื่อยอะไรนะทุกคนตรงนั้นคือมันสวยมากมันสวยจนเราลืมคำว่าเหนื่อยไปเลยอะไรเงี้ยเราไม่รู้เลยซ้ำว่าตอนนั้นเราเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยนะเรามารู้อีกทีตอนที่นี่แหละตอนเรากลับไม่รู้ว่าบันไดตรงเขื่อนขุนด่านมันกี่ขั้นกันเนาะคือแบบ โอ้มันเหนื่อยมากมันแบบเหนื่อยมากทุกคนคือแบบเกือบตะคริวกินอะแต่ว่า เกือบหลับแต่กลับมาได้นะทุกคน เขายังชั่ว คือตอนเนี้ย เหนื่อย เหนื่อยมากทุกคนเหมือนวิ่งรอบสนามประมาณสิบรอบได้อะหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะมันเหนื่อยมากจริงๆเธอทุกคนฉันไม่ได้โอเวอร์ฉันเหนื่อยจริงๆ ครั้งที่ต้องขึ้นบันไดเนี่ยมันก็เหนื่อยอยู่แล้วแต่เจอบันไดของเขื่อนขุนด่านเข้าไปอะ คือแบบโอ้โหแล้วหล่อนดูนี่แบบ คือมันมันสูงมากแล้วมันมันก็ชันเนาะมันไม่ได้แบบขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือมันชัน อย่างนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าตายรายวันนั่นแหละก็ ถือว่าการมาครั้งนี้ของเรามันได้ประสบการณ์ในมุมมองที่เรามาหน้าฝนเนาะแล้วมันแบบเขียวสวยมากแบบเขียวขจีแบบมองไปทางไหนมันก็คือสวยไปหมดเลยอะทุกคนถือว่าการมาครั้งนี้คือคุ้มนะคุ้มคุ้มเลยแหละและอีกอย่างมันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยเนาะนั่นแหละทุกคนก็ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ทริปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เหนื่อยมากไม่ไหว ไว้เจอกัน